อีกหนึ่งวิธีครับของการใส่ ของที่เหลือใส่ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือซองกาแฟครับพี่น้องเห็นบ่นี่แบบนี้ครับ กินกาแฟแล้วนะครับซองเขายาพึ่งทิ้งนะครับ พี่น้องมันยังมีประโยชน์ด้วยพี่น้องเช็ดอีหยัง ไปชมนำกันในคลิปเลยครับ ครับ ประโยชน์ของเขาก็คือนี่เด้อพี่น้อง เพราะเขากรีดยางเรียบร้อยแล้วมั้งครับ นี่ครับ กรีดยางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว น้ำยางของเขานะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ยศบ่ถึงถ้วยครับพี่น้องเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ย เขาก็ยังใส่นะครับ ซองกาแฟเขาได้พี่น้องนี่ครับแบบนี้ซองกาแฟเขาครับ อันนี้แบบเล็กนะครับซองแบบเล็กนะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ วิธีการเฮ็ดก็คือนะครับซองกาแฟเฮาเด้อพี่น้อง เฮาก็สวมเข้าไปมองลิ้นเขานี่นะครับนี่ครับ นี่แบบนี้ ของเขาก็สิย่อยลงฮอดถ้วยแบบนี้เลยนะครับ พี่น้อง จากใส่ของที่เฮาสิทิ่มแล้วให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ดีกว่าทิ้งนะครับ พี่น้องเห็นบ่ เขาก็สิย่อยป๊อกป๊อกแบบนี้ครับเห็นบ่ย่อย ดีกว่าทิ้งครับเอามาเฮ็ดแบบนี้ครับ เพราะว่าต้นยางที่มันมีที่มันลิ้นมาถึงแบบนี้ มันก็มีบ่หลายดอกครับเฮาก็กินกาแฟแล้วเฮาก็ เก็บไว้มาใส่ประโยชน์แบบนี้ครับ จากของที่ทิมแล้วนะครับเฮาก็นำมาใส่ประโยชน์แบบนี้นะครับ พี่น้องดีกว่าทิ้งนะครับ พี่น้องชมคลิปนี้แล้วนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานำครับ ผมก็สินำสาระความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้มาฝากพี่น้องประจำทุกๆมื้อครับ คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ